จะแกะให้ดูว่าในหนึ่งห่อมีอะไรบ้างนะคะ มีสองเส้นค่ะ คือเส้นเล็กและเส้นหมี่ มีเส้นนะคะ แล้วก็มีน้ำเครื่องปรุงนะคะ ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดเลยห้าชิ้นนะคะ อันนี้เป็นผงกะทิ แล้วก็กระเทียมเจียว แล้วก็อันนี้เป็น สูตรปรุงนะคะ ใส่น้ำผงกะทิลงไปแล้วคนจะได้กลิ่นแวบแรกมันจะได้กลิ่นของความเป็นกะทิเลยนะคะรอนะคะ ใส่ลงไปทั้งคู่เลย
ด้อมด้อมไปไหนหมดแล้วสามหมื่นคน
ใส่หมูใส่ลูกชิ้นแล้วแต่เราชอบแล้วแต่เรามีค่ะผงชูรสไม่ใส่วัตถุกันเสีย
วิธีทำ วิธีทำอยู่ข้างหลังนะคะ ตรงนี้
โอเค
ค้างเหรอเอาค้างค้าง
ไม่ค่ะ
เอางี้นะคะเมื่อกี้ ที่ให้ทำหมดเชลฟ์เลยเป็นคนตรงนี้นะ
สามไม่ได้เยอะขนาดนี้เลยอ่ะ
โอ้ มันเกินคำว่าสั่งเลยค่ะสั่งได้เลย
อุ้ยขอบคุณค่ะสามสิบห้าบาทดูกันเอาเอง